สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปในการเปลี่ยนสายให้กับ Omega Speedmaster เรือนนี้กันนะครับ จากที่ผมเพิ่งได้รีวิวนาฬิกาเรือนนี้ไปนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะว่าจะมีการทำคลิปเปลี่ยนสายแยกนะครับ เพราะว่าเรือนนี้มันเปลี่ยนสายได้เยอะมากจริงๆนะ วันนี้ก็เลยจะลองสายให้ดูแบบหลากหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตนะครับ แกะตัวสายออกก่อนนะครับ ซึ่งการแกะสายเนี่ยไม่ยากเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมีอุปกรณ์ประมาณอย่างเงี้ยนิดนึงนะ เป็นคีมอะที่แบบมันมีหัวสำหรับการถอดสายเฉพาะเลยนะครับ มันก็จะถอดได้ง่ายกว่าอย่างเงี้ยนะครับ บีบแล้วก็คลายออกมาได้เลยนะครับ คือสบายกว่าการใช้พวกที่จิ้ม spring bar หัวเดียวเยอะอะคือเวลาใช้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความแบบเสี่ยงๆเกิดรอยได้นะครับ แต่อย่างเงี้ยเราก็บีบแล้วก็ดึงออกมาง่าย ๆเลยนะครับ ถือว่า smooth นะนิ่มนวลนะครับอย่างเงี้ยนะครับ คลายออกมาสวยๆเลยนะครับ ก็เป็นการถอดสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปตามแต่ละวัสดุเลยนะครับ ขอเริ่มรับน้องก่อนเลยนะ เอาสายสีส้มมาใส่เลยนะครับ คือเรือนนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนสายได้หลากหลายสีสันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะสีดำล้วนสีน้ำตาล หรือว่าสีจัดๆเนี่ยมันไปได้หมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยผมขอเริ่มต้นแบบสีจี๊ดๆเลยนะครับ เป็นส้มจากเว็บ Deluxe นะครับอ๋อขนาด lug size 20 มิลนะครับ ลืมแจ้งนะ ออกมาก็แบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะ แค่อันแรกเนี่ยผมว่าก็สร้างสีสันให้กับตัว Speedmaster ได้มากๆแล้วนะครับ หน้าปัดดำๆสไตล์ยุ่งๆของเขาอะมาเจอกับสายส้มก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ อันนี้คือแค่สีแรกก็พิสูจน์แล้วแหละว่าเรือนนี้สีอะไรมันก็รอดหมดนะครับ อันนี้ก็จะได้feeling ที่แบบดูเด่นๆเตะตามากขึ้นนะครับ ใครอยากได้นาฬิกาที่แบบใส่บนข้อมือแล้วแบบเด่นเลยอะใครเห็นก็แบบมีแต่คนมองนะครับ การเปลี่ยนสีแบบสดๆแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะนะ อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมใส่บ่อยเหมือนกันนะครับ เวลาผมแบบอยากจะได้feeling แบบเด่นเตะตาไปเลย ไม่อยากจะคุมโทนมากแล้วนะครับ ก็ลองดูได้นะ ราคาประมาณ 4,500นะครับ แล้วก็บวก VAT ไปอีกประมาณสัก 500-700 นะครับ ราคาจริงๆสูงเอาเรื่องนะ แต่ถ้าเกิดเทียบคุณภาพแล้วอ่ะ สาย Deluxe นี่คือยืนหนึ่งในวงการเลยเหมือนกันนะครับ อันต่อมาเป็นสายจระเข้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะ ออกมาก็แบบนี้เลย โอ้โหนะครับ ก็ดูแบบเนียนๆเป็นสายสีดำดีเหมือนกันนะ แล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ อันเนี้ยจะออกไปทางแบบเรียบหรูผู้ดีอ่ะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆจะแบบไปงานทางการอ่ะใส่สูทนะครับเต็มยศเลยนะ เสื้อเชิ้ตสีขาวอะไรแบบนี้นะครับ ใส่สายหนังจระเข้ texture สวยๆแบบนี้ให้กับ Speedmaster นะ ผมว่าไปได้เลยอ่ะอย่างเงี้ยมองจากไกลๆนะครับ ดูเป็นนาฬิกาเดรสได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความหรูหรามากขึ้นเยอะเลยนะครับ สายหนังจระเข้เนี่ยเรียกว่าสอบผ่านสบายๆอยู่ละกับ Omega Speedmaster นะ ซึ่งถ้าเกิด back to basic นะครับ เดี๋ยวผมลองแบบสีดำให้ดูนะ สีดำก็จะเรียกว่าคลาสสิกที่สุดเลยนะครับอยู่กับสายหนังจระเข้สีดำก็ประมาณนี้นะครับ สายเส้นนี้จากร้าน Everest นะครับ ก็ texture ดีมากนะ เป็นหนังจระเข้แท้นะครับ แล้วก็ที่มันเด็ดมากๆเนี่ยคือด้านหลังอ่ะเขาก็ยังบุสายหนังจระเข้มานะ อันนี้ปกติไม่ค่อยเจอนะครับ คือนาฬิกาส่วนมากเนี่ย ถ้าเกิดด้านหน้าเป็นจระเข้ด้านหลังก็อาจจะเป็น lambskin หรือว่าเป็นหนังวัวนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะ แต่อันนี้คือแบบไม่เลยนะครับ เอาแบบไป 2 ด้านเลย นี่กับจระเข้สีดำนะครับ ก็ ดูเข้ากันสุดๆนะครับ เรียบร้อยมากนะ ดูเป็น dress watch ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ Speedmaster นี่มันแบบเปลี่ยนแนวตามสายจริงๆนะครับ หน้าตาเนี่ยมันแบบมีทุกอย่างรวมกันอะทั้งความอ่อนช้อยของตัวเคสนะครับ ความเดรสนะครับ ความ Sport ความลุยอะมันมาครบเลยนะครับ อันนี้ก็พวกตระกูลสายหนังจระเข้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้ลุคหรูๆเนี่ย อันนี้ช่วยได้เยอะ ต่อไปเนี่ยจะลองเป็นตระกูลสาย NATO ดูบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีการไปซื้อสาย NATO ของทาง Omega มานะครับ เป็นของแบรนด์โดยตรงเลยนะครับ ราคาก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะ ซึ่งสาย NATO Omega เนี่ยผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไปแล้วนะครับว่ามันดีกว่าชาวบ้านยังไงนะครับ เป็นสายที่ดีแบบจริงจังมากๆเลยนะครับ คุณภาพนี่คือแบบต้องยอมเลยว่าแบบสวยจริงนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยแน่นอนนะว่ามันคือโลโก้ Omega ตรงนี้นี่แหละนะครับ มันก็จะเข้ากับนาฬิกาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะ เพราะมันก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์อะไรครบเลยนะครับ buckle เนี่ยสวยเลย นี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ดูแบบ original มากอ่ะ คือ feeling นี่ใช่เลยนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ไม่เคยจับสาย NATO Omega มาก่อนเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆลองแบบไปลองดูในช็อปก็ได้นะ ว่าคุณภาพมันเป็นยังไงอ่ะ แล้วก็แบบมันดีงามมากอะนะครับ อย่างเนี้ยตอนแรกเห็นราคานะ แอบคิดเหมือนกันนะครับว่ามันแพงอะแต่ว่าพอได้มาลองใช้งานจริงๆอะถึงได้รู้นะว่าเฮ้ย มันแบบสมราคามากๆนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็ดูแบบสวยงามสุดๆนะครับ และยิ่งเวลาพลิกขึ้นมาเจอโลโก้ Omega ตรงนี้นะ ใช่เลยนะครับ feeling นี่คือมีความเป็น original มากๆนะครับ ซึ่งสาย NATO เนี่ยจริงๆผมจะแนะนำนะว่าน่าจะเหมาะกับคนข้อมือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ คนข้อมือเล็กเนี่ยจริงๆใส่ได้นะ แต่ว่าด้วยดีไซน์เขาอะที่มันจะมีการซ้อนเป็นชั้นๆนะครับ มีการแบบม้วนมากองตรงนี้นะ มีการแบบเห็น layer ชัดเจนอะคนข้อมือเล็กจะรู้สึกว่ามันแบบมี layer หลายชั้นมากเกินไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ลองดูกันนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ อย่างของผมเนี่ยผมชอบนะ แต่แบบผมจะใส่แบบไม่ได้บ่อยมากอะพวกสาย NATO นะครับ อันนี้ก็ option สาย NATO ของ Omega นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสาย NATO อื่นๆนะที่ผมซื้อมานะครับ อันเนี้ยก็เป็นสายที่แบบสั่งมาจาก Lazada เลยนะ คืออยากได้สายสไตล์แบบสีสันเหมือนเจมส์บอนด์นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะ โอเคเหมือนกันนะครับ สีสันก็โทนครีมครีมดำๆแบบนี้นะ ก็สวยเลยนะครับ ผมว่าจริงๆก็เข้ากับ Speedmaster ได้ด้วยนะ สายแบบนี้ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเป็น Seamaster นะครับ คือจริงๆจะบอกว่า Speedmaster เนี่ยมันเหมาะกับสาย NATO มากๆนะครับ อย่างบนเว็บของ Omega เนี่ยมีให้เลือกเลยนะ แบบสามารถกดคลิกดูได้เลยนะครับ ว่าจะเอาไป match กับสาย NATO แบบไหนนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ อยู่กับสายสไตล์เจมส์บอนด์นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสีแบบนี้ผมมักจะคุ้นเคยกับ Seamaster มากกว่านะ แต่ถ้าถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้สบายนะครับ สวยงามใช้ได้เลย แต่ก็ NATO เนี่ยก็ต้องคนข้อมือใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ซึ่งถ้าเกิดคนที่ข้อมือเล็กเนี่ยผมก็แนะนำพวกสาย Single Pass แบบนี้นะครับ มันจะเป็นสายที่มันจะไม่ได้มีการม้วนไปม้วนมาเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้คนข้อมือเล็กเนี่ยใส่ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ สังเกตดูนะ มันจะมีความสั้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถปรับความยาวได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือเวลาเราล็อกสายแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เก็บสายแค่ตรงปลายอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องม้วนย้อนอะไรนะครับ เขาเลยตั้งชื่อว่า Single Pass นะครับ สังเกตดูนะ ดูความเรียบร้อยนะ คนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้ดูแบบกางน้อยกว่าเยอะนะ แล้วก็ดูแบบสะอาดสะอ้านนะครับ คนข้อมือเล็กๆนะ หรือว่าคนข้อมือมาตรฐานที่แบบไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ จะรู้สึกว่าอันนี้ใส่สบายนะ แล้วก็ดูแบบไม่ได้เถอะทะเลยนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะตรงที่ถ้าเกิดนาฬิกามันหนักเกินไปอ่ะ มันจะแกว่งด้านบนนิดนึงนะครับ คือด้านล่างเนี่ยมันบางมากด้วยความที่แบบเป็นสายเส้นเดียวแล้วก็ไม่ได้มีฮาร์ดแวร์อะไรเยอะอ่ะ มันก็จะแบบมีความถ่วงๆด้านบนนิดนึงนะครับ อันนี้ใส่แรกๆจะรู้สึกหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดสักพักหนึ่งอ่ะก็อาจจะเริ่มชินแล้วก็ปรับตัวได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะสายตัวนี้นะครับ Single Pass สำหรับสาย NATO ก็ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปเนี่ยจะลองเป็นสายแบบ Technical Cloth แบบนี้นะครับ ก็เป็นสายจากยี่ห้อ Artem Strap นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมสั่งมาจากต่างประเทศเลยนะ แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่คนนิยมเอาไปใส่กับ Speedmaster มากๆเลยนะครับ วันนี้ได้ลองสักทีนะครับ คือสายมารอนาฬิกานานมากๆอ่ะ แต่ว่าแบบนาฬิกาเพิ่งได้ซื้อนะครับ นี่ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห เข้ากันสุดๆเลยนะครับ สวยสมชื่อจริงๆนะ คือสายยี่ห้อนี้แบบมันจะมีความหนาๆ มีดูมีความแบบ texture แข็งแรงมากๆนะครับ ก็บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปนะ แต่ว่ามันก็ดูไปด้วยกันได้โอเคนะครับกับตัวนาฬิกานะ texture จะออกแนวแบบสักๆด้านๆหน่อย แล้วเหมือนมีการเคลือบแบบเหมือนเป็นแว็กซ์หรือว่าพลาสติกเข้าไปนิดนึงอ่ะ ให้แบบมันมีความด้านมากๆนะครับ อย่างเงี้ยอยู่บนข้อนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลย ซึ่งเอาจริงๆผมใช้สายนี้มาเนี่ยน่าจะแบบเป็นปีแล้วนะ ผมยังรู้สึกว่ามันแข็งอยู่เลยนะครับ คือได้อย่างเสียอย่างนะครับ หน้าตาดูดีมากนะ ความปูดความนูนอย่างเงี้ย การเล่น detail การเย็บที่แบบมันจะมีความนูนๆของขอบขึ้นมาแบบเนี้ย ไม่ค่อยเจอจากสายอื่นๆเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีความบีบข้อมือนิดนึง มีความแข็งขึ้นมานิดนึงเหมือนกัน อันนี้ก็ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากได้เส้นนี้นะ ก็ถ้าถามว่าสวยไหมก็สวยเลยนะครับ เป็นสไตล์ที่เข้ากันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยจะลองแบบเป็นสายหนังนะครับ อันนี้หนังวัวนะ เรียบๆเลยนะครับ ลอง back to basic ดูว่าเป็นยังไงบ้าง หนังวัวสีดำเรียบๆออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปด้วยกันได้ดีกับหน้าดำอยู่แล้วนะครับ แต่สังเกตนิดนึงเส้นนี้สายมันเป็นดีไซน์แบบตรงนะครับ ซึ่งจะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูอ้วนๆหน่อย คือสายจริงๆของ Omega นะ ถ้าเกิดเป็นหนังวัวนะครับ จะมีการลู่ลงมาเยอะนะ แล้วก็ดีไซน์สายเนี่ยจะเป็นแบบ buckle ที่มีการซ่อนสายไว้ด้านในแบบนี้นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นตัวสายโผล่มาเท่าไหร่นะ แล้วก็นาฬิกาเนี่ยจะดูเรียบร้อยมากนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยคือสายยาวมากนะ สายดั้งเดิม Omega ผมก็แบบไม่เข้าใจเลยว่าแบบโอ้โหทำไมยาวขนาดนั้นนะครับ ข้อมือเล็กๆเนี่ยแบบหมดสิทธิ์ใส่เลยอะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมาซื้อสายหนังวัวด้านนอกแบบนี้ก็ได้นะครับ เส้นนี้ก็จากร้าน Everest นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะ ก็ผมว่าโอเคนะ เวลามันมากับสาย texture ด้านๆอ่ะ มันก็จะมี feeling ความแบบเรียบร้อยนะ ดูแบบเป็นนาฬิกาที่มีความ casual นะครับ ใส่ไปทำงานก็ได้นะครับ ใส่ไปเที่ยวก็ได้นะ หรือว่าจะใส่แบบไปงานทางการ เอาจริงๆก็ยังได้นะ คือเรียบๆมาแบบนี้ยังไงปลอดภัยที่สุดอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูเป็น option ที่แบบ play safe ที่สุดอะนะครับ ใครที่อยากจะให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะ สายแบบนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะ ขอลองเป็นแบบ Shell Cordovan นะครับ เป็นหนังม้านะครับที่มี texture ความเงาประมาณนึงนะครับ แต่ยังไม่ได้เงาแวบมากๆนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะหรูขึ้นจากสายหนังวัวนิดนึงนะครับ อย่างเนี้ย แล้วก็สายเนี่ยดูบางๆแบบนี้ด้วยนะครับ เวลาหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยจะเห็นความสะท้อนแสงนะ ก็ ดูเนียนไปกับตัวนาฬิกาได้ดีนะครับ นาฬิกามันก็สะท้อนแสงเยอะอยู่นะ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ สายหนังม้าอะไรก็ผ่านฉลุยนะครับ จริงๆ มองผ่านๆจะแอบคล้ายๆกับสายหนังวัวเมื่อกี้นะ เพราะว่า texture เนี่ยมาแบบคล้ายๆกันมากนะครับ แต่หนังม้าจะดูแบบมีมิติความเงานะ แล้วก็จะเห็นพื้นผิวที่แบบเป็นสะโพกม้านะครับ จะดูมีความธรรมชาติมากกว่าหนังวัว หนังวัวมันอาจจะเรียบไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ลองดูเป็น option นะครับ ตัวนี้ก็สวยเลยนะครับ buckle ก็สวยด้วยแหละ ดูเงางามเข้ากับตัว Omega ดีนะครับ อันนี้ก็ Shell Cordovan นะครับ เส้นนี้น่าจะ 3,500 ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปเนี่ยมาลองเป็นโทนน้ำตาลกันบ้างนะครับ เส้นนี้ก็สั่งตัดมาจากร้าน Phoenix 3นะครับ เป็นร้านที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็สั่งตัดสายได้หลากหลายแบบมากนะครับ แล้วก็หนังเขาแบบดีมากนะ หนังแบบ unique มากๆเลยอะอย่างเงี้ยออกมาก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหนะครับ คือสังเกตดูนะว่า Omega Speedmaster กับสายหนังน้ำตาลเนี่ยแบบสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ feeling นี่คือเปลี่ยนจากสายสีดำแบบมหาศาลเลยนะครับ ผมว่าต้องมีคนเห็นสายเส้นนี้แล้วแบบสะเทือนแน่นอนนะครับ ก็สวยงามมากนะ อย่างเงี้ยหมุนขึ้นหมุนลงนะ มันจะดูสว่างขึ้นอะแล้วก็ดูนาฬิกามีสีสันมากขึ้น แต่มันยังดูมีความเรียบร้อยมีความสุภาพอยู่นะครับ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆเลยนะ ใครที่มี Speedmaster เนี่ยสายหนังสีน้ำตาลนะครับ หรือว่าน้ำตาลอมส้มอย่างเงี้ย ต้องมีติดบ้านเลยนะครับ อย่างน้อยๆเส้น 2 เส้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกของสายสีน้ำตาลอมส้มนะครับ สวยมากนะ texture ดูดีสุดๆ เส้นต่อมาเนี่ยจะลองแบบเป็นสายแบบวินเทจไปเลยนะครับ คืออันนี้เป็นสายเส้นใหม่นะ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยดูค่อนข้างจะเก่าเลยนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามาอยู่บนนาฬิกาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะมีเรือนที่รอดก็ต้อง Speedmaster นี่แหละนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย โห ก็ได้อะรอดจริงนะครับ ยังไงก็ไปได้หมดกับทุกสายจริงๆนะครับตัว Speedmaster นะ อันนี้อารมณ์ก็จะแบบมาวินเทจจัดๆไปเลยนะครับ สายเนี่ยผมยังไม่ได้เจาะรูเลยนะ เพราะว่าแบบยังหาโอกาสใส่ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะดูหลวมๆนิดนึงนะ แต่ว่าเท่าที่ลองนะ ถือว่าโห smooth มากนิ่มมากนะครับ ด้านในเนี่ย texture มันแบบเป็นหนังนิ่มๆด้วยนะครับ ดังนั้นอยู่บนข้อแล้วแบบสบายสุดๆนะครับ feeling ออกมาก็ประมาณนี้นะ ก็ขึ้นข้อแล้วสวยกว่าที่คิดนะ ทีแรกเห็นสายโดดๆเนี่ยก็ดูแบบเก่าๆหน่อยนะครับ แต่ว่าอยู่บนข้อจริงๆก็ไม่ได้เก่าอย่างที่คิดนะ ก็ดูไปด้วยกันได้ดีนะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้ก็สอบผ่านเหมือนกันนะ เกินคาดมากๆนะครับ ทีแรกก็คิดว่ามันจะแบบดูแปลกๆหน่อย แต่ว่าไม่เลยนะครับ สวยเลย เส้นต่อมานะครับ ขอลองเปลี่ยนโทนมาบ้างนะครับ เป็นสายสีเทาๆนะ จากยี่ห้อ Monstrap นะครับ ซึ่งก็สั่งมาจากร้าน Everest เหมือนกันนะครับ หนังเนี่ยเป็นหนัง Epsom นะ สไตล์ Hermes นะครับ ออกมาก็น่าจะหรูหราไม่เบานะ นี่ประมาณนี้เลย โอ้โห feeling เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ อันนี้กลายเป็นคุณหนูเฉยเลยอะก่อนหน้านี้ดูจะแบบไปทางลุยไปทางวินเทจไปทางคุมโทนนะครับ อันนี้มาแนวแบบผู้ดีผู้ดีนะ ดูแบบคุณหนูคุณชายอะอย่างเงี้ยนะครับ ออกมานะ โอ้โห แบบได้เลยนะครับ สายสีเทานี่คือใช่มากๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เจาะรูเพิ่มนะ จริงๆต้องเจาะเพิ่มสักรู2รูนะครับ อาจจะดูหลวมๆไปหน่อยนะ แต่เอาแบบ feeling ภาพรวมนะครับ สวยงามมาก เป็นอีกสีหนึ่งที่ไปด้วยกันได้สบายๆนะครับ กับนาฬิกา Speedmaster นะครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเส้นสุดท้ายนะครับ ก็คือสีแดงนั่นเองนะ จริงๆ สีแดงเนี่ยน่าจะเป็นสีที่จี๊ดที่สุดละนะครับ พอๆกับสีส้มแหละนะครับ จะได้ให้มาดูเลยว่ามันอยู่แล้วแบบเป็นยังไงนะครับ มันรอดไหม ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายเลยนะครับว่า สีอะไรก็รอดจริงๆนะ Omega Speedmaster เนี่ยอยู่บนคอนะโอ้โหหล่อเลยแล้วก็ลองนึกภาพใครที่แบบใส่เสื้อสีแดงมีแบบชอบสีแดงอยู่แล้วอย่างเงี้ยใส่นาฬิกา Speedmaster หน้าดำอย่างเงี้ยสวยงามมากนะครับก็โดยภาพรวมแล้วนะครับผมก็สรุปเลยนะว่าจากทุกเส้นที่ผมลองมาเนี่ยมันไปด้วยกันหมดเลยนะครับได้หมดทุกแนวนะไม่ว่าจะเรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะได้แบบนาฬิกาใส่ไปทำงานสบายๆหน่อยก็เลือกสีดำๆนะครับหรือว่าน้ำตาลนะก็จะดูชิลๆนะครับถ้าเกิดจะไปทางหรูก็เอาสายหนังจระเข้มาใส่นะครับหนังม้าก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะแบบไปเที่ยวนะครับอยากได้ feeling จี๊ดๆสีส้มสีแดงสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าอะไรเงี้ยผมว่าใส่ได้หมดเลยนะครับก็ลองให้ดูนะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเห็นว่ามันอยู่กับสายแบบไหนนะครับสไตล์ไหนอีกเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนให้แล้วก็อาจจะโพสต์ลง IG Story หรือว่าลงในโซเชียลมีเดียต่างๆนานานะครับยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ